ขยับขยับ
เอายก หนึ่งสองสามยกขยับมา หนึ่งสองสามเอาแรงยกขยับมา เออยกข้างล่างก่อนยกฐานก่อนเออ เออ ปึ๊บ
อันนี้เอาเอานี่นี่ตัวนี้มา
อ้าวเชือกผูกดึงไว้ก่อนเชือกผูกดึงไว้ก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลังเนอะ ให้พวกเราชาวคณะไปแล้วค่อยมาทำก็ได้ ครับ อ่าโอเคครับดีแล้วครับ
พระราชทานพระมหาบุตร รู้ต้นอะไรเนาะแต่ว่าเป็นชื่อพระราชทานมหาบุตร นะ เอาต้นนมแมวเหรอ อ๋ออ๋อที่ว่าทำน้ำนมแมวเลย
ครับ ตอนนี้พวกเราชาวคณะได้จัดตั้งต้นไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นไม้ต้นนี้มีรากอยู่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะอยู่คงทนถาวรไปตลอดกาลนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดู
ครับ ครับคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับชีวิตคงยืนยาวนะครับ
ได้
มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายนอบน้อมพระสงฆ์สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มีหลายท่าเยอะแยะหมดเลย อีกทีนะครับนับหนึ่งสองสาม
ก็มารับประทานอาหารก่อนนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าเดินตรงมาเลยครับ
อ่าได้ ครับไลฟ์ได้อะไรได้ครับ
เดินตรงมาเลยมารับประทานอาหารก่อน
ครับ ครับจะเป็นภาพวีดีนะครับวีดีนะครับ
ข้าวต้มกาแฟนะครับ สำรวจครับ
สองสามวีดีแล้วไล่เลยไล่เลย อ่า ผ่านแล้ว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  ขอให้ได้ฝาแฝดหน่อยเนาะ